สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับ ช่องลุงสีฟาร์มงัว ก็สวัสดีทุกคนนะครับเนาะที่เบิ่งคลิปนี้นะครับเนาะ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับ มื้อนี้ผมก็ รีดนมแล้วแล้ว ผมก็มีงาน ทุกอย่างก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วที่นี่ลูกพี่ก็ใส่ ให้ขึ้นหลังคา ไปอั่น อุด อุดหลังคาหัว ใส่โฟมอุดหลังคานี่ครับก่อนนี้ ก็เฮ็ดทุกอย่างครับตอนนี้ขึ้นเรื่องหลังคาแล้ว เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้อยู่เรื่องหลังคาแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว แต่ก่อนนี่เขาใส่ถังน้ำร้อนนี่อยู่นี่มันก็สิเป็นคราบอ่าขี้ไคลน้ำตะกี้ผมขึ้นมาเรื่อยไปขึ้นมาซ่อมป้ายน้ำนี่ผมขึ้นมาเรื่อยแล้วก็มืนเนี่ยเคยมืน ก้นขี้ทางเนี่ยมึงเนี่ยมืนตะกี้มืนเนี่ยเพราะว่าแต่ก่อนมันเป็นน้ำไหลเด้อยู่นี่น้ำมันหยด แล้วมันเป็นขี้ไคลน้ำอยู่นี่ ผมมืนตะกี้ผมมืนลงโอ้ยังเก็บเลย เออเอาสายไฟตัวนี้ อยู่ที่หลังคา เอา เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหม่องมันหัว ขึ้นมาแล้วเฮ็ดทุกแนวแหละฟังแต่ใส่ นี่ขึ้นมาทั้งหลังคานี่ มันถ่ายเบิ่งซื่อดอกแต่ว่าผมบ่ได้เฮ็ดหม่องนี้ มันถ่ายเบิ่งซื่อ ครับต่อไป เอ้านี่คือสะอาดดีเหรอวะใหม่ๆนี่นี่ นี่อันนี้เขาบ่ได้ใส่แล้วนี่ ถังน้ำร้อนนี่ ผมก็จะมาเฮ็ดงานหม่องนี้ ใช่ล่ะ แถวนี้ล่ะ นี่เออนี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว หูนี่หัวนี่ สิสิบ here only one Okay okay I I will see. Okay but but uh broken only one only here. ถามลูกพี่เราว่าห้างมันเดียวนี่บ่ มันสิแม่นมีอยู่หมู่นั่นแหละเอาเบิ่ง เอาเบิ่งผมสิประกอบอันนี้ครับ บ่เฮ็ด เฮ็ดบ่ยากดอก มันก็สิมีสาย อยู่อันหนึ่ง บ่ถามลูกพี่แล้วว่ามีหูเดียวนี่บ่ว่าซั่นว่า แม่นมีหูเดียวแหละ แต่ว่าถ้า อันนี้ใส่ได้อย่างหลายเด้เนี่ย ว่า เนี่ยกดมึงนี่ กดตรงนี้หักลงมานี่มันก็สิไหล จ้า เดี๋ยว เย้เย้เย้เสียเด้อ แล้วแล้วซ้ำหนึ่ง มึงได้อีกวะเจ็บมึงได้อีกมึงนี่วะ โอเค เจ๊เด้อ พี่บอกว่าใส่เลยหันวะมึงได้อยากใส่ นี่ตอนแรกมีหูเดียวอยู่นี่ ผมผมใส่แล้วแล้วลูกพี่บอกว่าให้ใส่เลยว่าถ้ามันเหลือผมก็เลยใส่หูน้ำหูนี่น้ำ ยาหูนี่น้ำมันหูนี่ได้หูอยู่ใต้ อยู่ใต้ สังกะสีนี่ หูหนึ่ง หลองยาวเลยผมเลยใส่ตรงนี้น้ำ น้ำมันสิไหลลงล่าง ตรงนี้ใส่ตรงนี้น้ำ เพราะว่าต้องใส่มันเบิดเด้ ใส่เบิดแล้วมันก็มันก็เสียทิ่ม เพราะถ้าถ้ามันได้เปิดขวดแล้วก็ต้องใส่มันเบิด มันก็ดี ใส่บ่ได้ เหลืออีกหลายเติบอยู่ โอ้หมองนี้เป็น ความฮ้อนด้วยนี่ แต่บ่งไม่มัน หมองนี้ก็ช่องว่างไงเนาะ น้ำมันไหลลงมานี่ เดี๋ยวเฮ็ดหม้องนี้ดีกว่าวะ หึ กูมัว เห็นปะนี่เรียงเงาเลยผมใส่มาเห็นปะ แค่นี้ละ ตรงไหนอีกวะ ไปอุดอ่าหลังคาของครัวเจ้าของนี่ก็ น้ำย่อยเรียของครัวนี่ เปียกเบิด มันย่อยคักแค่เลย อืมหม่องของครัวผมมันมานี่ ครัวผมนี่นี่หม่องนี่ผมสิตีตารางให้เบิ่ง มาฮอดนี่ละเออนี่ฮอดเสานี่ เพราะว่าแตะกอนเขาขึ้นมานี่เด้เขาขึ้นทางนี่ ขึ้นมาซ่อม ขึ้นมาซ่อมน้ำร้อน ไงหรือ ก็เอาครับมื้อนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับงานฉีดโฟม อ่าเล็กๆน้อยๆ ต้องเฮ็ดบ่เฮ็ดมันก็ มันน้ำมันก็รั่วลงมาใส่หม้องรีดนมหม้อง ถังน้ำยามันก็ลูกพี่ก็ให้ใช้มาเฮ็ดเฮ็ดเบิดทุกแนวล่ะ ครับผมมื้อนี้ก็ขอหยุดวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ